ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลก ที่เหมาะสมที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ ที่เหมาะสมที่จะเป็นรางวัลชีวิตให้แก่ตนเอง ในห่วงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้ เรียกว่าเป็นเครื่องประดับ ชั้นเลิศเป็นเครื่องประดับที่เป็นสิริมงคลแก่ตนเองยิ่งนักยิ่งนักนั่นก็คือ เลสข้อมือ ของท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน แห่งเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอกราบอนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพทุกภาพ ที่นำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้ด้วยนะครับผม เมื่อเอ่ยถึงนามแห่งท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัดพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งวัดห้วยด้วน เมืองนครสวรรค์แล้วก็ คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ก็จะลำลึกนึกถึงองค์ท่านได้ดีนะครับผม เพราะว่าในห่วงช่วงเวลาที่องค์หลวงพ่อพัด ปุญญากาโม พระอริยสงฆ์แห่งวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้นเรียกว่าบารมีกลิ่นศีลกลิ่นธรรมบุญญาบารมีขององค์ ของหลวงพ่อท่านนั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดปุญญากาโม พระอริยสงฆ์แห่งวัดห้วยด้วนนั้นองค์ท่านนั้นเป็นลูกศิษย์ องค์สำคัญของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิม เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่า หลวงพ่อพัดได้รับการถ่ายทอดพุทธคมพุทธเวทวิปัสสนากรรมฐาน จากครูบาอาจารย์ สาย เมืองนครนครสวรรค์หลายรูปด้วยกัน โดยเฉพาะท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งวัดหนองโพนี่แหละครับผมเรียกว่าถ่ายทอดพุทธคมพุทธเวท วิปัสสนากรรมฐาน ไปยังหลวงพ่อพัดปุญญกโมเรียกว่าแทบหมดสิ้นนั่นเองนะครับผม องค์หลวงพ่อพัด จึงเปรียบเสมือนเป็นทายาทสายทางธรรม สายท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโดยตรงนั่นเองนะครับผม ในห่วงช่วงเวลาที่ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ หลวงพ่อพัฒน์เมื่อได้รับการถ่ายทอดพุทธคมพุทธเวทวิปัสสนากรรมฐานจากองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเดิม เทพเจ้าแห่งเมืองสีแควจนเรียกว่าหมดสิ้นแล้วนั้นก็ได้ออกธุดงคกรรมฐานไปตามป่าเขาลำเนาไพร ไปตาม สมัยก่อนนั้นป่าก็เป็นป่ารกชัด เรียกว่าเป็นป่าดงดิบล้วนๆนั่นเอง องค์หลวงพ่อพัฒน์ ในห่วงช่วงเวลาที่ออกธุดงคกรรมฐานแสวงหาความวิเวกนั้นก็ได้พบเห็น สิ่งลี้ลับมากมายโดยเฉพาะสิ่งที่ตาเนื้อเรามองไม่เห็นบรรดาพวกเมืองลับแลทั้งหลายเนี่ยแหละครับผม เรียกว่าผ่านมาในโชคโชนนั่นเองนะครับผม จนกระทั่ง ท่านกลับจากธุดงค์ แล้วก็ มาครองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธารทหารหรือว่าวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ตลอดระยะเวลาเรียกว่าหนึ่งศตวรรษหรือว่าร้อยปีที่ผ่านมานั้น องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม เมื่อดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดธารทหารหรือว่าหรือว่าวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ ท่านก็ได้พัฒนาวัดของท่านนั้นให้เจริญรุ่งเรือง เรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้อง ชาววัดธารทหารหรือ วัดห้วยด้วนแล้วก็พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศและถึงต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้นล้วนแต่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามีประสบการณ์มีพุทธคุณรอบด้านเรียกว่าครอบจักรวาลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าองค์ท่านนั้นได้รับพุทธเวทพุทธคมถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์อยู่หลายๆรูปโดยเฉพาะท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเดิม เทพเจ้าแห่งวัด หนองโพเทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว นั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัฒน์ ท่านได้ ละสังขาร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริ รวมอายุได้ หนึ่งร้อยเอ็ดปี เจ็ดสิบเจ็ดพรรษา ซึ่งถือว่าเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เป็นลุ่มโพลุ่มไทรใหญ่ของพี่น้องชาว ระแวกวัดห้วยด้วนหรือว่าวัดธารทหารแล้วก็พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศและต่างแดนด้วยนั่นเอง อายุวัฒนมงคลของ องค์ท่านนั้นเกินหนึ่งศตวรรษมาหนึ่งปีนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้นั้น เรียกว่าเป็นวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษ ที่องค์ หลวงพ่อพัดท่านได้มอบเอาไว้ให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยมของท่านนั่นเอง นั่นก็คือ เลส รุ่น เลื่อนยศร้อยปี นะครับผม เลส เลื่อนยศร้อยปีของหลวงพ่อพัดนั้นเรียกว่า เป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่เป็นเครื่องประดับอันเลอค่าสูงส่งเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครองยิ่งนักนั่นเอง เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ เหมาะที่จะเป็น ของขวัญให้แก่ตนเองนะครับผมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผมเลสรุ่นนี้ ทราบว่าทางวัดเป็นผู้สร้าง บรรจุในกล่องพลาสติกใสสวยสดงดงามลบมุมลบเหลี่ยมทั้งสี่ด้านเนี่ยแหละครับผม ที่ฝากล่องนั้นมุมบนซ้ายและขวาของเรานั้นเป็น ลวดลายไทยลงทองตรงกลางเป็นหนังสือไทยเป็นชื่อรุ่นนี้แหละครับผมเลส เลื่อนยศหนึ่งร้อยปีเป็นหนังสือ ตัวหนังสือลงทองสีทองเป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภสีทองเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะครับผม ตรงกลางนั้นเป็นพัดยศขององค์หลวงพ่อพัดนี่แหละครับผมก็โดยเหตุที่ว่า ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดนั้น ได้รับโปรดเกล้าให้ เลื่อน ยศ นี่แหละครับผม โปรดเกล้าให้เลื่อนยศ ขึ้น เป็นชั้นราชนั่นเอง ช่วงวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคม ปีหกสี่ละครับผม ได้รับโปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์ องค์หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนเป็นพระราชมงคล วัชราจารย์นั่นเองนะครับผมพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ สูงสมณศักดิ์อีกสิบเอ็ดรูปนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเลสเลื่อนยศหนึ่งร้อยปี ขององค์หลวงพ่อพัดจึงมีความหมาย ที่เรียกว่าลึกซึ้งยิ่งนัก เป็นสิริมงคล แก่สายตาสายใจและผู้ที่ครอบครองสักการะบูชานั่นเอง เปรียบเสมือนเป็นพรอันประเสริฐของพระอริยเจ้าพระสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกมอบให้กับลูกหลานของท่าน ได้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในห่วงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม โลโก้พัดยศของท่านและก็นามของท่านนี่แหละครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม วัดห้วยด้วน อหนองบัวจนครสวรรค์เนี่ยแหละครับผมเรียบง่ายแต่ว่าชัดเจนดีนะครับผม เลทรุ่นสำคัญเลื่อนยศร้อยปี องค์หลวงพ่อพัฒน์นี้ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็น เนื้อทองทิพย์ นะครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากอันปาก้า ลงยาพื้นสีแดงนั่นเอง เราจะเห็นภาพรวมของเนื้อทองทิพย์นี้สุกปรัง ดุจทองคำนี่แหละครับผม อันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมั่งมี นอกจากจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่แล้ว จะได้อาศัยบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ อาราธนาท่านให้เราได้มั่งคั่งร่ำรวย ไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนนั่นเองนะครับผม น้ำหนักสี่บาท เราดูสายเลส ที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า เนื้อทองทิพย์สุกปรังดุจทองคำนี่แหละครับผม จะได้เรียกโชคเรียกลาภเรียกแก้วแหวนเงินทองจะได้อุดมสมบูรณ์พูนสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับหน้าเลสนั้นอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า เนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นสีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับผม สีแดงรางวัลที่หนึ่ง สีแดงเป็นสีแห่งทรงพลัง เป็นสีของผู้นำนั่นเองนะครับผม หน้ากาก อันปากก้าเราจะเห็นว่าตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัด ครึ่งองค์หน้าตรง นะครับผม อันปากก้าที่เรามองเห็นนี้เปรียบเสมือน สุขสว่างดุจ เงินนั่นเอง มองภาพรวมคล้ายๆสีเงินนั่นแหละครับผมคือเรามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งทอง ด้วยนั่นเอง ด้านซ้ายจะเป็น โลโก้รูปพัดยศขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดด้านขวานั้นจะเป็นสัตว์มงคลนั่นก็คือไก่ โดยมีความเชื่อถือมาแต่โบราณโบราณแล้วว่าไก่หรือว่าสัตว์มงคลชนิดนี้หากินดีหากินขึ้นหากินคล่องตัว ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ลักษณะของไก่นั้น เราจะเห็นว่าขยันทำมาหากินขยันคุยเขี่ย หากินก็ต้องได้กินนะครับผม นอกจากนั้นธรรมชาติของไก่ถ้าเราจะสังเกตเห็น ไก่จะคุยเขี่ยแล้วก็จะส่งเสียงลูกกุ๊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 ก บอกไก่ตัวเมียนี่แหละครับผมให้มากินอาหารที่คุ้ยเขี่ยหาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บรรดาตัวเมียก็จะพากันหลั่งไหลมาหาไก่ตัวผู้ อันนี้ท่านกล่าวเอาไว้ว่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับผม สำหรับ ท้องของเลดนะครับผมเราพลิกมาดูท้องของเลด ยกขอบสูง สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยแหละครับผม แล้วก็มีความโค้งไปตามข้อมือเวลาเราจะ แขวนเลดที่ข้อมือของเราจะมีอักขระ นะโมเนี่ยแหละครับผม ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเป็นเลิศนะครับผมตรงกลางนั้นจะเป็นข้อความ รุ่นเลื่อนยศร้อยปีนี่แหละครับผม ถัดออกมานั้นจะเป็นนามองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัด พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม หลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดธารทหารอหนองบัวจนครสวรรค์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขไทยนี่แหละครับผม ด้านท้องของเลดนี้ จะตอกหมายเลขกำกับ เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม เลดจะบรรจุอยู่ในกล่องสวยสดงดงามมีคุณค่ายิ่งนักละครับผม สีขาวสีแดงก็จะตัดกัน นะครับผมสีขาวเป็นสีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเอง สีแดงอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นสี แห่งพลังเป็นสีของผู้นำเป็นสีของนักสู้สำนวนไทยจึงกล่าวเอาไว้ว่าจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั่นเอง สีแดงรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมตรงกลางประดิษฐาน เลด รุ่นเลื่อนยศร้อยปี สวยสดงดงามบรรจุอยู่ในกล่องเรามองภาพรวมแล้วจะเห็นว่าทรงคุณค่ายิ่งนักนั่นเอง ความยาวของเลดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระถึง ปลายทางของเลดถ้าวัดเป็นเซนติเมตรก็ประมาณอยู่นี่แหละครับผม สิบแปดเซนติเมตร ครึ่งโดยประมาณถ้าวัดเป็นนิ้วก็ประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับผม กำลังสวยกำลังงาม สุภาพสตรี ก็สามารถจะ นำเลสนี้ผูกข้อมือ สวยสดงดงามสุภาพบุรุษก็เช่นกันวันเกิด birthday ขึ้นบ้านใหม่ปีใหม่งานบวชงานมงคล เราอาราธนาเลสของ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับผม นอกจากเป็นเสน่ห์มหานิยมแก่ตนเองแล้วยังเรียกว่าหนุนดวงเสริมดวงชะตาด้วยนั่นเองนะครับผม เรา ลงกล้อง ชม ของจริงไปพร้อมๆกันละครับผม บรรจุอยู่ในกล่อง ทรงคุณค่ายิ่งนักนั่นเอง ทราบว่าเลสรุ่นสำคัญรุ่นนี้ ทางวัดดำริสร้างนะครับผม เราจะเห็น ใบหน้าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัด หน้าตรงครึ่งองค์นี่แหละครับผม ใบหน้าแววตาของท่านนั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจนะครับผม ท่านกำลังมองลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่านที่อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจเปรียบเสมือนพระองค์ท่านนั้น ได้ ประทานพร ให้แก่ลูกหลานของท่าน อยู่ตลอดเวลานะครับผมดูแล้ว ใบหน้าท่านนั้นเข้มขลัง แฝงไปด้วยเมตตา มหานิยมด้วยนะครับผม อยู่ในซุ้มเรือนแก้วที่สวยสดงดงามนี่แหละครับผม ทรงคุณค่ายิ่งนักนั่นเอง จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงสุขทรงสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยอานุภาพ แห่งหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเองนะครับผม ทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินคล่องตัวเราจะเห็นไก่สัตว์มงคลนี้ สวยสดงดงาม หางของไก่นั้นพริ้วอ่อนไหวนะครับผม หากินขึ้นหากินคล่องตัว หากินดีหากินก็ได้กินนอกจากนั้นยังมาเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบ แก่ท่านผู้ที่อาราธนาด้วยนั่นเองนะครับผม พลิกมาดูด้านท้องเหรียญอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโค้ง ยกขอบสูงนะครับผมทั้งสี่ด้าน บรรจุอักขระมงคล เป็นสิริมงคล พุทธคุณของยันนะนี้ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ เป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้ที่อาราธนาสักการะบูชาด้วยนั่นเองนะครับผม จะต่อโค้ดเอาไว้แล้วก็มีหมายเลขกำกับด้วยนั่นเอง เลื่อนยศร้อยปีเลขไทย สุขปรังดุจทองคำนี่แหละครับผม พระราชมงคลวัชราจารย์ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม วัดธารทหาร อหนองบัว จนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขไทย แล้วก็มีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยนี่แหละครับผม เป็นสมบัติทิพย์ขององค์ท่านได้มอบไว้ให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยม ผู้มีบุญวาสนาด้วยนั่นเองนะครับผม จะได้เป็นสิริมงคลเป็นรางวัลชีวิตให้แก่ตนเอง ในช่วงส่งท้ายปีเก่าหกหกต้อนรับปีใหม่หกเจ็ดนี่แหละครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ไก่มงคลนี้จะเห็นว่าสวยสดงดงามนะครับผม ตาโปนโปนนะ ขนในพริ้ว งามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง พัดยศก็เป็นสัญลักษณ์ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ให้สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันนั่นเอง หนึ่งศตวรรษนะครับผม ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานั่นเอง เป็นของมงคลสูงค่ายิ่งนักด้วยบารมีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนี่แหละครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม หากแม้นว่าองค์หลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนโดยทั่วหน้ากันเทิน ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม จงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ